ต้นหอมให้แม่กินนะคะ เดี๋ยวมาดู วิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะทำปูก่อนนะ เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูวรรณนะคะ ในช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ วันนี้ครูวรรณจะมาทำเมนู ปูผัดใส่ต้นหอมนะคะ ได้ปูมา2ตัวค่ะ มาดู วิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาผัด ต้นหอมให้แม่กินนะคะ เดี๋ยวมาดู วิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะทำปูก่อนนะคะ มาดูการทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำปูเราต้องทำให้ปูมันตายก่อนนะคะ วิธีทำให้มันตายก็มีหลายวิธีค่ะ เราเอาไปแช่ในช่องฟิตมันก็ตายแล้วค่ะ หรือว่า เราจะเอามีด มาทำให้มันตายก็ได้ค่ะ เมื่อมันตายแล้วนะคะ เราจึงจะไปทำความสะอาดร่างกายของมันให้สะอาดเลยนะคะ กำจัดดิน กำจัดตะไคร่น้ำที่เกาะตาม ร่างกายของปูนะคะ โดยการใช้ สกอตไบรท์ขัดนะคะ ขัดให้สะอาดเลยค่ะ กล้ามปูก็ล้างดินออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วเราจึงจะ ไป ทำตัวปูให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากผ่าปูเป็น2ท่อนแล้วนะคะ เราก็ นำสิ่งที่ไม่ต้องการออกค่ะ เช่นนมปู
นี่นมปู
หรือว่าส่วนที่มันเกะกะนะคะ
ทิ้งไป
เช่นขาปูที่มันยาวเราก็ตัดทิ้งไปค่ะ ให้มันเหลือสั้นๆนะคะ
ลองปู
กระดองปูที่มีส่วนที่แหลมๆเราก็ตัดทิ้งค่ะ
ตัดส่วนแหลมๆนี้ออก
เพื่อปูจะได้กิน ได้ง่ายๆนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ก็ตัดปลายขาทิ้งค่ะ แล้วก็แบ่ง เป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้มีส่วนกล้ามด้วยค่ะ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ยังไม่ตายดีค่ะ ล้าง ทำปูเสร็จไปแล้ว1ตัวนะคะ อันนี้เป็นตัวที่2ค่ะ เราก็ใช้วิธีการทำเหมือนกันนะคะ ส่วนก้ามของปูนะคะ มันใหญ่เราก็ตัดปลายก้ามทิ้งค่ะ แล้วก็ใช้มีดทุบให้มันแตกค่ะ เวลากินจะได้กินง่ายๆค่ะ นี่คือวัตถุดิบในการผัดปูกับต้นหอมมีปูทะเล ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้นหอม กระเทียม น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาแค่นี้ค่ะ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เปิดแก๊สก่อนนะคะ หลังจากเปิดไฟและใส่น้ำมันให้ร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ
เทียมเหลืองแล้วก็ใส่ปู
หลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อปูลงไปผัดค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำลงไป ให้ท่วมปู ลำดับต่อไปเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลปึก เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสกันค่ะ ไม่เค็มเท่าไหร่ค่ะ ไม่เค็มเดี๋ยวจะเติมน้ำปลานะคะ ชิมรสอีกครั้งค่ะ ใช้ได้ค่ะ เมื่อใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ ต้นหอมนะคะ สุดท้ายเราจะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟนะคะ ตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ เป็นไงหน้าตาน่ารับประทานไหมเอ่ย ปูผัด ต้นหอม ยั่วๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ กับข้าวสำหรับ เย็นนี้ค่ะ ปลาเค็มค่ะ ปูผัดต้นหอมค่ะ กุ้งพร่านะคะ ให้แม่รับประทานค่ะ เอาล่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะเรียกแม่มาทานอาหารค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้วันในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย